นะฮะนั่นคือกลุ่มการเกษตรครับ เราจะมาเริ่มต้นกับรางวัลชนะเลิศนะครับ จะได้รับทั้งโล่ประกาศเกียรติคุณใบประกาศเกียรติคุณและเงินรางวัลเช่นเดียวกันนะครับ และสำหรับผลงานชนะเลิศได้แก่
ได้แก่ผลงานไหนดีคะ
ผลงานหุ่นยนต์พลังงานไฟฟ้าสำหรับการดูแลพื้นที่เกษตรกรรมแบบครบวงจร จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายมัธยมศึกษามดินแดงครับ
เสียงปรบมือดังนะค่ะยินดีด้วยนะคะสำหรับรางวัลชนะเลิศค่ะ
ทั้งทีมครับ อาจารย์ที่ปรึกษาเชิญขึ้นถ่ายภาพร่วมกันเลยครับ
และนี่นะคะคือผลงานที่คว้ารางวัลชนะเลิศค่ะในกลุ่มของการเกษตรไปนะคะซึ่งเป็นหุ่นยนต์พลังงานไฟฟ้าค่ะที่เขาสามารถดูแลพื้นที่เกษตรกรรมแบบครบวงจรนะคะเป็นเหมือนแบบนะหัวหน้าหน่วยงานที่คอยจับจ้องพื้นที่การเกษตรได้
ครับมี
นะมีอะไรเขาสามารถแจ้งเตือนได้เลยค่ะ
มีภาพผลงานโชว์ให้ได้เห็นด้วยนะครับ สุดยอดเลยครับ
ตัดหญ้าก็ได้ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วใช้พลัง